ร้านหอยทอดร้านนี้เดี๋ยวผมจะมากิน นี่ โอ้ นี่มาธรรมชาติเลยแหละ ซอส จัดการเลยละเลง ฉ่ำๆนิดนึงฉ่ำๆนิดนึง สวัสดีครับ วันนี้ช่องนาทีพาเที่ยวก็มา ไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดน้ำ แล้วก็จะพาไปกิน หอยทอด ซึ่งเราเคยมากินอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว ติดใจวันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าหอยทอดของ ป้าเขาจะอร่อยขนาดไหน นี่นะผมจะเลี้ยวซ้ายตรง ป้ายตรงนี้ นี่มาถึงแล้วครับ นี่ตลาดน้ำ
น้ำจิ้มไปไหน
นี่นะเวลาปิดเปิดตรงนี้
จิ้มไปไหน
8 โมงถึง 2 ทุ่ม ไปครับเข้าตลาดกันเลย เพื่อนๆมีขายหมวกกันน็อกด้วยนะ150 บาท มีหลายๆแบบ ตลาดนี้มันมีวันไหนบ้างครับพี่
วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับผมวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ทุกวันนักขัตฤกษ์นะที่วันหยุดนะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะพี่ปกติ
ก็9 โมงถึง 4-5 โมงเย็นเนี่ยนะฮะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะคะ 8-9 โมง
9 โมงถึง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ครับผม
ครับผม แต่ตอนนี้ผมมาเดินประมาณ10 โมง คนเดินก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ร้านนี้ก็มีสกรีนให้ด้วยนะเริ่มต้น120พร้อมสกรีน สกรีนเป็นหน้าตัวเองอะไรก็ได้หมดตรงนี้เริ่มต้น120 บาท ฝั่งนู้นก็มี คล้ายๆกันจะเป็นร้านเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ ก็มีร้านขายต้นไม้ ก็ตลาดเขาจะมีวันเสาร์อาทิตย์ และวัน นักขัตฤกษ์ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น หอมน่ารับประทาน อันนี้ขายยังไงครับ ตัวละ20นี่ตัวละ20มีหลายไส้พี่ก็บอก ครับ ทำให้รูปปลาสวยงามน่ากิน มีหลายไส้ อันนี้ขนม เซาปิง นี่จะเป็นแบบนี้ ชิ้นละ15 บาท อันนี้ชิ้นละ15 บาท เป็นหม่าล่านะตรงนี้เป็นหม่าล่า ไม้ละ10 บาท พวกนี้เป็นสาหร่ายนะมีรสต้มยำรสชีสรสเผ็ดรสดั้งเดิม ถุงละ50 บาทตรงนี้ ใครไม่มีที่ไปก็มาเดิน ตลาดน้ำ ศาลพันท้ายนรสิงห์ได้ นี่ ร้านหอยทอดร้านนี้เดี๋ยวผมจะมากินนี่ ผมเคยมาครั้งหนึ่ง ราคาธรรมดา40 บาทพิเศษ50 บาท ป้าลำจวนหอยทอด อร่อยครับอร่อยรับรองได้นี่มีคนนั่งกินอยู่ ป้าลำจวนเดี๋ยวค่อยมากิน ตรงนี้เขาจะมีเวทีนี่ แต่ถ้าเดินทางนี้จะเข้าศาลพันท้ายนรสิงห์นะถ้าผมไปทางนี้ เนี่ย ตรงนี้จะเข้าศาลพันท้ายนรสิงห์ โอ้ปลาเยอะมากเลย ยังเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะตรงนี้ มีต้นกงกลาง ไอ้ตรงนี้ไปศาลพันท้ายแล้วนะนี่เห็นแบบศาลพันท้ายตรงนี้ อันนี้เป็นปู ทอด มีกุ้งทอด จานละ35ปูทอดจานละ30กุ้งต้มหวานถุงละ50ก็มีลูกชิ้น แก้วละ25 บาท ขวดละ25 บาท3 ขวด70ประมาณนี้ มีของกระจุกกระจิก ฝั่งนั้นก็ขนมบ้าบิน
ของหม้อแกงของหวานด้านนี้เลยค่ะแวะดูแวะเลือกกันก่อน
ขนมเบื้องชาววัง เดี๋ยวจะเดินทางนี้เข้าไปได้อีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินทางนี้ ร้านบะหมี่เกี๊ยวยักษ์หมูแดงตรงนี้ คนก็กินอยู่เยอะ บะหมี่น้ำตกบะหมี่หมูแดงก็30 บาท โอ้โหกระเป๋าสารยักษ์ ใช้งานได้จริง <laughs> นี่ดูข้างใน ใหญ่มาก ทางนี้ก็จะถึงแล้วจะถึงลานจอดรถตรงนู้นแล้ว แล้วผมให้ดู ซ้ายมือตรงนี้ ก็เป็นสะพานข้ามไปศาลพันท้ายนรสิงห์ได้อีกสะพานหนึ่งตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นศาลพันท้ายนรสิงห์ ตรงนี้เป็นลานจอดรถแล้ว นี่นะผมจะเลี้ยวตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ ข้างในก็มีร้าน เตี๋ยวไก่20 บาท ก็มีที่นั่งริมน้ำด้วยตรงนี้ ตรงนี้ก๋วยจั๊บ ธรรมดา40พิเศษ50ตรงนี้ก็เอกลักษณ์แผนไทย นวดแผนไทยตรงนี้ นี่มีอะไรอีกเดี๋ยวพาเดินดีกว่าตรงนี้ มีร้านกระเพาะปลาธรรมดา40พิเศษ50นี่แม่ค้านั่งอยู่ ก็น่านั่งนะเนี่ยมานั่งตรงนี้ได้นะเขามีที่นั่งให้นั่ง อันนี้ส้มตำ ร้านส้มตำมาเรือ กำลังทำให้ลูกค้า อันนี้ตำอะไรครับผมในถาดนี้
ตำถาดครับ
ตำถาดเท่าไหร่ครับ
180 บาทครับ180
180 บาทนี่เพื่อนๆนี่แบบนี้ตำถาดนะ180 บาท ก็คือมีอะไรบ้างมีเส้น มีข้าวเหนียว มีไข่ต้ม นี่มีหลายๆอย่างนี่180 บาท มีอะไรอีกไหมครับเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
และจะมีส้มตำอยู่ตรงกลางครับ
อ๋อมีส้มตำอยู่ตรงกลางยังไม่มีส้มตำ180โหนี่กินกี่คนเนี่ย3 คนสบายเลยนะเนี่ย เยอะอยู่ ของพี่ก็ร้านส้มตำมาเรือนะ น่าสนใจนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นั่งก็สบายนี่จะมีที่นั่งเล็กๆน้อยๆ นั่งพื้นๆบ้านๆนี่มีโต๊ะอย่างนี้ให้นั่ง ส้มตำถาดยักษ์ ตรงนี้เดินให้จบ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ แต่ไม่มา ก็เดินเล่นชิวๆได้เลย บรรยากาศสบายๆ นี่ผมออกมาตรงนี้ ก็เป็นบึงนี้ใหญ่อยู่ สบายตาดิ นั่งเพลินๆลมเย็นๆ เดินให้จบ นี่ก็เป็นร้านขายดีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านไอติมกะทิ มะพร้าวอ่อน นี่ดูราคาเขาถ้าเป็นลูกมะพร้าว30เป็นโคน20ขนมปัง15 บาทเป็นถ้วย15 บาทเป็นโคน20 บาท ผมเคยมากินนะตรงนี้อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย เดี๋ยวพาไปดูร้านนิดนึง
300
นี่ก็ใช้กัน โควิด <laughs> นี่แม่ค้ากำลังทำเลย
ถั่วได้ไหมจ๊ะ
อร่อยมาอุดหนุนก็ได้นะร้านนี้ผมเคยมากินอยู่ <laughs> นี่ ปกติขายดีนะผมมานี่ต่อแถวตลอดเลยตรงเนี้ย
วันนี้ยังเช้าอยู่
<laughs> วันนี้ยังเช้าอยู่นะ
ใช่ใช่
ครับผม ก็ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ตลาดเปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะอาจจะ5
ครับ
โมงเย็นอาจจะมีร้านค้า หมดไปแล้วก็มีค่ะ
อ๋อคือก็ปิดไปแล้วก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็มาประมาณช่วงเที่ยงจะดีกว่า
ช่วงเที่ยงดีกว่านะ
ใช่ใช่ของกำลังขาย
ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เท่านั้น
ใช่ ค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะคะ
ประมาณนี้เพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะ
เอาโคนช็อก วาฟเฟิลโคนช็อกไม่เอาเครื่องอะไรเลยนะ เอาช็อกโกแลตไอ้นั่นราดอย่างเดียว นมก็ไม่เอา
แล้วก็มะพร้าวหนึ่งลูก สั่งไอติมไป นี่ วอฟเฟิลช็อกโกแลต20 บาทแล้วก็ ไอครีมมะพร้าวอ่อน30 บาท ดู
ค่ะ ขอเยอะหน่อยนะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่
ขอบคุณค่ะ สแกนได้ไหม
รวมมะพร้าวด้วยใช่ไหม
รวมนะ
ลูกใหญ่ๆโตๆเลย
เออ
นี่ดูดิ
เท่าไหร่50ป่ะ
ใช่ใช่ 50 50 สองอย่าง50
50 นะคะ
บาท นี่
อันนี้ทุกอย่างได้นะจ๊ะ
ทุกอย่างเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้ว
เอาวัฟเฟิล รับนะเอา
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ไอติมมะพร้าว นี่ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า เราได้ที่นั่งแล้ว ได้ที่นั่งแล้วกินไอติมกันเลยดีกว่า นี่ปลาโอ้โห นี่ปลาธรรมชาติเลยแหละ ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก เดี๋ยวเดินให้จบตรงนี้ ตรงนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าข้าวขาหมูค่ะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวขาหมูนะเพื่อนๆตรงนี้
ลูกค้ามาเท่าไหร่เลยค่ะวันนี้
<laughs> ไม่ค้าหมดไม่ค้าหมดลูกค้ายังน้อยอยู่ ตรงนี้เตี๋ยวโบราณ
น้ำอะไรคะ
ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ20 บาท ขายดีเลยลูกค้ากำลังยืนรอเยอะเลยตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ20 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่ค้ากำลังยุ่งเลย ดูลูกค้ารอร้านนี้นะเยอะ แต่ผมจะไปกินหอยทอดฝั่งนู้น ไปครับ เนี่ยเพื่อนๆนะเห็นไหมเขามีที่นั่ง ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น มีที่นั่ง นี่ครับ ป้าลำจวนหอยทอดนี่ครับเพื่อนๆนี่ผมให้ดู กำลังผัดอย่างคึกคักเลย นี่ น่ากินมากดูหอยเยอะๆเลยนี่ นะดู
อ้าว
ถาดใหญ่
ให้มือ คนนี้คือเจ้าของ
นี่ป้าลำจวนนะครับเนี่ย
จ้า
นี่ป้าลำจวนผมเคยมากินร้านนี้ผมเคยมากิน ป้ามาขายวันเสาร์อาทิตย์ว่าวันนักขัตฤกษ์ใช่ไหมครับ
อาจจะเลิกป้าอยู่มาเนี่ยเข้าปีนี้8 ปีแล้วนะเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
กี่ปีนะครับ
8แล้วค่ะ
ป้าทำอยู่ตรงนี้8 ปีแล้ว น่ากินน่ากินผมต้องไปสั่งแล้ว
จ้า
รออยู่มีคนรออยู่ <laughs> นี่ดูให้ดูอีกทีเพื่อนๆ
ตั้งตลาดยังไม่ติดอ่ะ
ตั้งแต่ยังไงนะป้า
ตั้งตลาดใหม่ๆเลยตลาดไม่ติดอ่ะ
ป้ามาขายตั้งแต่ตลาดใหม่ๆเลยครับที่นี่
ขอถั่วงอกสุกๆจานหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะป้าขายอย่างนี้นี่
น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มสูตรเด็ด เราจะไม่เคี่ยว
อ่า
เราผสม ใหม่ๆแล้วก็ทำให้ทานเลย
เดี๋ยวให้ดูปริมาณให้ดูปริมาณ
ป้าถั่วงอกสุกหน่อย
อันนี้เท่าไหร่ครับป้า
40 บาทจ้า
40โอ้เยอะมากดู40 บาท
เฮ้ยไม่ใช่
ร้านนี้อร่อยแน่นอนพิกัดพันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยวผมไม่สั่งก่อนดีกว่า
ค่ะ พี่ถุงงอกยังไม่ค่อยสุกเลย
นี่ของผมมาแล้วของผมมาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะของผมมาแล้วนะ40 บาททุกคน น่ากินมากน่ากินมาก รับรองได้มากินร้านนี้จะติดใจแน่นอน บอกได้นะเอาแบบแห้งๆหรือว่าแบบไหนบอกเขาได้เลย ผมลองกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมลองกินก่อนดีกว่า นี่ลมเย็นๆมาสบายๆ ซอส จัดการเลยละเลง ฉ่ำๆนิดนึงฉ่ำๆนิดนึง ต้องฉ่ำๆถึงจะอร่อย ช้อนส้อม จัดเลยครับ เรียบร้อย อิ่มหมออิ่มจุกๆรสชาติดีมากรสชาติดีเลยอ่ะ สายหอยทอดมาเลย พิกัดตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์40 บาท พิเศษ50กินไปมีเพลงฟังไป ได้อรรถรสอีกแบบ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน ช่วยติดตามช่องนาทีพาเที่ยวด้วยนะ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ วันนี้กลับบ้านก่อนละ และอีกอย่างช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ bye bye สวัสดีครับ